こんにちは。
เรียบร้อยอ่ะโชว์กล้องหน่อย ชัดไหม มาเล่านิดนึงปกติพี่กบทำอะไรอยู่ครับในปัจจุบัน
จริงคือกบรับเหมาก่อสร้าง
รับเหมาก่อสร้าง
เป็นงานรีโนเวทตกแต่งต่อเติมทั่วๆไปเลยค่ะ
ไม่เคยทำนายหน้าจริงจังเลยใช่ไหม
ทำเล่น
หรือเป็นนายหน้าซื้อขายอยู่แล้วครับ
เป็นอิสระค่ะ คือจริงๆอ่ะกบทำรีโนเวทเลยตั้งแต่เริ่มต้นก็คือตั้งแต่
โอเค ครับ
2014
โอ้
แล้วก็มีเพจงานที่ลง before after มา
นี่มีเพจด้วย ครับ
อัปเดตมาจนถึงปัจจุบัน
ก็ด้วยความบังเอิญเนอะไม่เคยเป็นนายหน้าจำนองขายฝากมาก่อนเลย
ไม่เคยค่ะต้องบอกว่าเป็น
อ่า
case study กบเลย ในเรื่องของขายฝาก
ครับ ครับ
มาเรียนรู้ยกความชอบให้จริงๆค่ะ จบเคสไวแล้วก็
ครับ
จะบอกว่าเราไม่ได้คุยแค่เคสเดียวนะคะ
ครับ
กบคุยหลายเคส แต่ว่าเราเลือกที่จะจบที่โค้ชเต๊ะเพราะว่าเราตามเขานานมาก
ครับ
<laughs> ตามดูคอนเทนต์ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามดูในหน้า
ต้องบอกว่าเราจริตตรงกันศีลเสมอกันเราเน้นช่วยเหลือคือกบเนี่ยก็อยากจะช่วยเพื่อนแต่เขาก็ไม่รู้จักกันเนอะว่าจะไปคุยกับใครดีเพราะว่าในตลาดมันก็มีหลากหลายเราก็เน้นช่วยเหลือว่าโอเคต้องการมีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วนเนอะถูกไหมมันก็ต้องจำนองขายฝากแหละด่วนขนาดนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่าเราก็ใช้เวลานานนะไปทั้งเขตไปทั้งกรมที่ดินเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยประมาณโอ้5-6
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้เวลาใช้เวลา
รอบเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่ก็จบสวย
ครับผม เสร็จแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวเราอาจจะช่วยขายต่อแล้วช่วยในต่อเนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำกัน
ได้ค่ะ
อย่างเงี้ยถูกไหมครับเนี่ยแล้วก็เป็นเคสแรกอยากให้พี่กบเนี่ยนะครับ แชร์ประสบการณ์ครั้งนี้แล้วก็มีข้อความฝากถึงนายหน้ามือใหม่ที่เป็นแบบยังไม่เคยทำจำนองขายฝากมาก่อนเลยอย่างเงี้ยครับนิดนึง
จริงๆ ตอนแรกกบมองว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะ ที่เราจะดีลใครสักคนแล้วไม่มีเรียกเก็บเงิน ไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทั้งทางผู้ที่จะฝาก ทั้งทางกบที่เป็นนายหน้าเอง ไม่มีค่าใช้จ่ายจริงๆ ไม่ได้คิดด้วยว่าอยู่ดีๆ ที่เรามาบังเอิญที่มารู้จักการขายฝากเนี่ยเราจะได้ค่าคอมด้วย ก็รบกวนฝากใครที่อยากหารายได้เพิ่ม หรือว่ารู้จักใครที่เขากำลังเดือดร้อนนะคะโค้ชเต๊ะช่วยได้ค่ะ
โอ้ยไม่ได้เตรียมเลยนะ